ถ้าพร้อมแล้วโกยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะถือได้ว่าเป็นทองเส้นที่ 6 แล้วค่ะที่เราแจกมานะคะท่านนี้ค่ะอยู่ที่ตำบลแก่งเลิงจานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับทองเส้นที่ 6 ได้แก่คุณยุพาพิน ปักการะโตค่ะ พี่แหม่มขออนุญาตโทรหาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยุพาพินหรือเปล่าคะ จากบ้านชายนันนะคะ ค่ะ เคยมาซื้อของที่บ้านชายนันไหมคะ คุณยุพาพินขอแสดงความยินดีด้วยคุณได้รับทองคำนะคะ ทองคำน้ำหนักครึ่งสลึงจากบ้านชายนันขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวยุพิน ปการะโตนะคะ มาจากอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะตำบลแก่งเลิงจานนะคะ มาซื้อที่นี้นะคะก็ซื้อของไปก่อสร้างนะคะ ที่พอดีรับเหมาก่อสร้างนะคะ ซื้อประมาณสักหมดสัก ประมาณสัก300,000นี่แหละได้คูปองเป็นปึกๆหนึ่งเลยนะคะ ก็เลยเขียนชื่อแล้วก็ส่งที่นี่สำหรับที่มาที่นี่เพราะมั่นใจในสินค้านะคะ คุณภาพแล้วก็ราคาก็ ย่อมเยาอะค่ะ ก็เลยเป็นใกล้บ้านด้วย แล้วก็เราก็เลยซื้อตรงนี้ตลอดนะคะเราเชื่อใจแล้วก็มาซื้อให้ไปบริการที่นี่ตลอด แล้วก็ หมายถึง น้องๆที่นี่ก็น่ารักดีอะค่ะ พูดคุยน่ารักดี แนะนำสอบถามเราสอบถามอะไรอย่างเงี้ยก็ให้คำแนะนำเราดีๆอะค่ะ เพราะว่าอย่างเราต้องการอะไรอย่างเงี้ยถามน้องเขาน้องเขาก็จะแนะนำสินค้าในส่วนที่เราต้องการได้อะค่ะ ตรงหมายถึงตรงกับความต้องการของลูกค้าที่อยากได้ให้ผู้บริการตอบคำถามของเรานะคะ ค่ะวันนี้มารับทองแล้วนะคะ จากคูปองที่ส่งอะค่ะ ได้รับจริงนะคะ ที่ซื้อของจากบ้านชายนันท์นะคะ วันนี้มารับจริง ๆ ค่ะ แจกจริงค่ะ